เอ๊ะนี่มันตัวอะไร บางคนมองแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกไอ้โชค บางคนเขาก็เรียกไอ้หมา ไอ้เหมียว ว้าว ว้าย ว้าย วันวันเอาแต่ร้องเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวทั้งวันทั้งคืน วาย <laughs> นู่นล่ะมันเป็นตัวอะไร เอ๊ะนั่นมันตัวอะไรนะ <laughs>